ตามที่สถานการณ์ฝากพี่ฝากน้องไว้ในเด้อช่องใหม่
เจ้า
บ้านเฮา94ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นำแน่มื้อนี้ปู่นาคมากินข้าวมาเฮือนซ่านบ้านช่องเราหลานทั้งบ้านของเรื่องเชียงแหวกลุ่มภาวะปีลูกเต้าหลานว่าให้อยากให้พ่อมาเหยียบขั้นเหยียบสั้นให้แน่มันมีแนวของแนวค้าแน่นอนนี่บ่มื้อนี้ก็มานั่งเบิ่งให้ลูกให้เต้าแล้วก็ได้พยายามชี้แจงให้ได้ว่าต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่แล้ว
เจ้าเล่นเลยเจ้าเล่น
เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่แล้วบัดนี้ก็เลยมีโอกาสนะได้มากินข้าวกินปลาช่วงมาเมื่อนี้ก็กำลังกับข้าวกับปลาก็กำลังสิลงมือนะแซ่บหลายมื้อนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่หนุ่ยนะก็อีพ่อแม่ป้องไปทุกคนเด้อมาบ้านพรพารวยนะขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องไปที่กำลังรับชมรับฟังอยู่มื้อนี้ปู่นาคก็ตั้งกล้องมื้อนี้ปู่นาคก็ตั้งกล้องให้เกียรติอ้ายไส้ให้ลูกให้หลาน <laughs> ที่นั่งกินข้าวมาพี่น้องป้องไปกินข้าวนำกันเด้อเบิดปเลอเบิดปเลอเบิดปเลอเอามามามาเอาซ้อนมาตามมาคุ้งมาเอาพอลงมือพอเอามากินลาบไก่บ้านพรพารวย
โอ้ยแนวกินเป็นแนวแซ่บ
ตำบักหุ่งกับมี
ๆ คุณกับเขาคุณนะ
ข้างในก็กินนะคุณ
คือได้ยินว่าผู้มีผู้พ่อจะได้
โอ้เมื่อคืนนี่ปู่นาคเอาเงินห้างเฮ็ด
เงินเลข
ได้เลขออกมาแล้วเด้อพี่น้องฟังไป 577ไปหาซื้อเอารถ
นั่นจำได้บ่น้อ อากาศวันที่ 26 อีก ทางลานถ้ำปู่นาค
ครับ
จะได้เฮ็ดบวงสรวงปู่อายตนะ
เออแม่นแม่นแม่นได้แล้วประกาศประกาศไป
นะครับ
26เด้อเป็นการลำแก้บนซะ
เป็นลำแก้บนทางช่องบ้านเฮาเกาซีกับมีคณะลำไปคณะหนึงเมื่อคืนก็ซ้อมกันซ้อมไปซ้อมมาไฟไหม้เฮี้ยนหมดหลังเลยอยู่บ้านหนองแค้นชัยว่านเศร้าซ้อมตัวบ้านมันอยู่ไกลเฮี้ยนซุ่มสำนักฟ้อนพากันเมียเฮี้ยน
เราวันที่26ที่26
26
จานมันช่องบ้านเฮา94
ก็สิได้ติดตามปู่อีกที่ 28
ที่ 28ไปนครพนมเนาะ
ติดตามปู่ไปนครพนม
วันที่ 27 จะไปกุดละคำกันว่างกับไปนำกันอีก
นั่นนั่นไปก็ไปเลยว่านี่คำสาคนออกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วเนาะอาลานแล้วว่า
วันที่ 27 จะไปกุดละคำทำพิธีโชคกันให้แม่เวียง
เราใส่
เพราะว่าอีแม่เวียงเราถือเลขน้ำประจำ
เอาไปกุดละคำกุดละคำ
ยกเจียวยกแค่ติดกัน
บ้านม่วงกุดละคำบ้านม่วง
สกลนคร
บ้านม่วงสกล
อันบ่ใส่น้ำตาลเด้อพ่ออันทางไหนพ่อ
กุดละคำคือ
พ่อบ่ใส่น้ำตาล
อืม
เอาจากรถเบี้ยงเหรอ
เขาผ่านบ้านพ่อเฮา บ้านคำชะโนดน่ะ กายไป
บ้านม่วง
เขาทางคำชะโนด
บ้านม่วง
เออ อำเภอบ้านม่วง กุดเรือคำ อำเภอบ้านม่วงครับ
โอ้
สกลนครได้
คันบ่เข้าบ้านดุงก็เข้าพี้แล้ว เข้าสว่างไป
อันนั้นไกล อันนั้นไกล
ไกลติ
ไปทางไกล เข้าบ้านดุง เข้าบ้านดุง ออกบ้านดุง เข้ากุดเรือคำเลย
อ๋อ ไปเส้นนี้ แต่บ่แน่แล้ว อาจสิตามคือเก่า ไปคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวม่วนไปซื้อนำกันนะ
บ่ได้ห่วงเอาได้ทางเฮียนน่ะ สถานีเปิดเอาเองโลดเด้อ เฮ็ดไว้แล้วล่ะ เปิดตึงขึ้นโลด พอเวลามันก็
หากินเองโลดติ
หาอยู่หากินเอาโลด ครับ ก็แนวทางปู่นาคเพิ่นให้มา 577 ทางเอฟซีก็จะลืมเด้อ กับเลขปู่นาคสำคัญอยู่เด้อ งวดใดงวดใดก็ได้ ให้มาสามคู่สี่คู่ก็ตำคู่หนึ่งอยู่เด้อ ลางเทื่อขึ้นบนขึ้นล่าง เลขปู่นาคลางเทื่อ
เข้าทุกงวด
ลงล่างตัว เลขเพิ่นอยากลงไปทางล่างหลาย
แต่ว่าเน้นทางล่างละหลายเนี่ย
เพิ่นเน้นทางล่าง
เน้นล่าง
ทางเอฟซีพี่น้องผู้ท่านผู้ชมทางบ้าน คิดเอาเด้อ เบิ่งเอา บ่ได้สนับสนุนไปซื้อหวยใต้ดินเด้อ
สนับสนุน
เออ เป็น
แนวทางรัฐบาล
ทางหวยรัฐบาล ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้ ถ้างุ่มดังได้ก็ไปหาซื้อโลดพี่น้อง ขึ้นละ เลาะแผงเลาะหยังขึ้นละ
แม่
ผู้ใดมีพี่มีน้องก็โทรหาเอา
ผู้นางออกจากนี่ก็สิไปหาซื้อ 77 ได้แล้ว
จังซั่นล่ะ ปู่นาคเพิ่นก็สิหาซื้อคือกันเนี่ย มันบ่มีใบเดียวดอก 77 น่ะมันหลายอยู่
หาซื้อจนมันได้พุ่นละ 577 นี่
หาซื้อนี่ล่ะ
แต่เก่าก็เขาวังสะพุงตลาด ไอ้คอกงัว ช่วงนี้เขาเจ้าห้าม โควิดมันหลาย เขาเจ้าปิดตลาดคอกงัว
เลยบ่ได้ไปเนาะเนาะ
ไปแต่ว่าไปก็ได้ แต่ว่าเขาสิอยู่เลาะถนน อยู่เลาะถนนตัว เขาบ่เข้าไปในตลาด เขาสิวางเลาะข้าง
เฮาก็หาซื้อที่แถวนี่แหละ แถวอุดรเฮานี่ล่ะ สิมีอยู่ดอก บ่ดอก
บ่ไปไกลดอก อุดรเขาก็ซื้อมาขายคือกันนั่นแหละ <laughs> อาจจะลืมเด้อ วันที่ 26 ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ลานธรรมปู่นาคบ้านม่วง ม่วงโพนยอนี่แหละ ม่วงนี่แหละ
ครับ
เข้าไปลานธรรม เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ กำลังก่อสร้าง ก็บ่ได้เป็นของผู้หนึ่งผู้เดียวดอกพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเพื่อส่วนรวม เป็นลานธรรม เป็นลานปฏิบัติธรรม
ผู้ใดทุกข์อกทุกข์ใจ
ผู้ใดมีปัญหาบ่สำบายใจก็ไปได้ เพิ่นก็สิเป็นนั่งเป็นประธานที่ปรึกษาอยู่ดอก ปู่นาคก็ได้ ไปกราบปู่อายตนะ กราบปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมา เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นเดือนหน้านี่ล่ะ
คือเดือนหน้าวันที่ 21
วันที่ 21 ก็สิได้แห่ แห่เป็นลำผู้ไทยพะนะ เข้ามาจากทางบ้านม่วงพุ่นล่ะ ผู้ใดอยากฟ้อนอยากหยังก็บ่ได้ห้ามได้หวงเด้อ พี่น้องมาหากัน
มื้อนั้นก็สิเอารถบ้านเฮาเนี่ย รถแห่ละมาเปิด
ครับ ก็สิได้ไปยกขึ้นใหม่แล้วบัด <laughs> ก็ว่าเขาลงไป ไปยกขึ้นซะแล้ว ลำโพงขึ้นซะแล้ว โอ้ ก็ได้เอามาใส่ก็บ่ว่าหรอก เสียงคักเลย
แค่ผู้ขอล้านตัว
ก็สิได้เตรียมตัวไว้อยู่หรอก สั่งลูกน้องเข้ามา เอฟซี
ยามมื้อแลงก็บวงสรวงกัน ฟ้อนรำกัน ถวายเพิ่น
พี่น้องก็เบิ่งไปนำ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บหลาย
ผู้นาคเพิ่นเว้าไปนำ เพิ่น
ถ้ากินสิบ่ค่อยได้เว้าดอก
หยุดไว้ก่อน
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
หยุดไว้ก่อน กินข้าว
เดี๋ยวค่อยต่อคลิปต่อไป
มา มา มากินนำกันนะ เห็นเป็นตาแซ่บ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาได้อแม่เอ้ย กินข้าวเด้อ
สมดี โอ้ เข้าไหม
กินข้าวน้ำบุญ
เอาแม่บอกผมเอาดีเด้อ ผมไม่ขอนี่ พูดไทยเลย
นี่แหละเจ้าของประปุ่นนะ นี่แหละ บอก เออ มันเนี่ย ใช่ มันน้ำมันอยู่ในหม้อ
เดี๋ยวเบิ่งช่วงออกพรรษา ก็จะได้เฮ็ดซองแจกตามเอฟซี เขาซี ไปสร้างช่วยกันครับ สมทบ สมทบ เดี๋ยวกลุ่มทางหนามันงามๆ เฮ็ดสูงจัก 2 เมตร 2 เมตร 20
ไอ้มาเบิ่งนำช่างรถมันเขาสิเฮ็ด
บ่ ก็สิก่อเสาขึ้นมา
นั่นล่ะ นั่นล่ะ มาบอกเขาโลด โซ่ผมบ่
สิมาเฮ็ดเองเด้อ
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
สิให้ตาช่างที่ฐานเลย
เออ นั่นล่ะ เออ
เดี๋ยวมากับอ้ายนั่นล่ะ มาวางเอง วางอิฐเอง
อันนี้เดี๋ยวเด้อ อันนี้ให้ดอก ได้สิ กินเพิ่นมาขอบคุณ
กินเลยขอบคุณแล้วก็ไม่กินของ
บ่
กลัวขอบคุณว่ามันจะได้แล้ว สวดมนต์แล้ว เฮ็ดอีหยังแล้วเรียบร้อย เฮ็ดน้ำยาเก๋ คือเฮ็ดเข็มไป ดี เบิดอีหลีล่ะ ขอบคุณเก่งนั่น
เรียกว่าซุ่มตันหยา
บ่ บ่แล้ว
โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เด้อ เพิ่นหก
กูไล่เห็นมาคั่นเหล็กก่อน เพิ่นอยากขึ้นโค้ง
เออ แม่นอยู่
อยากขึ้นหลัง
ขึ้นโค้งนะ มันสิได้ขึ้นโค้ง สิได้ไปถ่ายรูปได้นะ
เออ ปัญหากินข้าวหรือไม่
น้องไม่เอาปะ จ้าเอ
เออทำไมมันบ่ห่อน
<coughs> มันมีงานต่อเนื่องร้านทำ วันที่ 1แล้ววันที่ 16วันที่ 21ที่ 1 ตุลากับวันเกิดบัน
อย่าดื้ออย่าดื้อไปเอาน้ำ เดี๋ยวแม่ตักให้ไปหาโลเด้อ
เจ้าภาพกินเด้อ
กินข้าวเด้อลูกเอ้ย
จ้าพ่อ
แต่มึงก็แซ่บ
พ่อนะลูกเอาพ่อพ่อก็เอาแก้วมาเสิร์ฟน้ำแก้ว
กินแล้วก็
ยังก็ แต่มึงก็แซ่บลูก
พ่อ
แซ่บอยู่
แต่อัน อย่าทำสิลูก
จ้าหนูสาว
ยังอัน
ไปแล้วผู้ลูกได้
ปัญหามา
ลูกชายไปอันเอาเฮ็ดอุดรพ่อ
อืม
ขายของตลาด
จ้า
กินเขาแล้วแล้วก็หาขันหามาผู้ผูกคอก็แขนหัว
ตะกี้เนาะเว้าซื่อเนาะ หัวล้อปู่นาคโลดหัวล้อเพิ่น <laughs> คือบ่ฮู้ว่าชีวิตเพิ่นสิมาจั่งซี้แหมพ่อ แต่กี้ก็อยู่เหล้าขาวอยู่วงดนตรีอยู่นี่นำกันเนาะตั้ง20กว่าปี
ไม่อ่อยน้ำ
อืม ก็หัวล้อเพิ่นตั่ว
แต่ก็รอดตายเด้ ลุง
อืม
ช่วงปูมาใหม่ๆนี่รอดตายแบบวุดวิดนี่ปูนาค
ผมว่าตายมากไปแห้งได้จี
อืม
ปูนาคกับอัน ลูกรอดตายแบบวุดวิดเด้ แบบบ่รู้สาเหตุนะ
อืม
ไปขึ้นรถไปเช็คร่างกายก็จนไปลิตนละหลายเขาให้กอดเข่าสีเนาะนอนขดเนาะ
อา นอนขด
เข็มยาวๆน่ะลุงแท่งสันหลังอุ้ยพอ
เออ
แท่งเสียบเข้าไปแล้วดูดออกมา แท่งเข้าไปแล้วดูดออกมา ป้าตะฉีดยาซื้อกระเจ็บพอแห้งแล้ว
อืม
นี่เข็มเพีย
นั่นเดี๋ยว
น้ำ
บอกเขาว่าดูดมังแปงจังปวดกินหอยหลายบ่นะ
ไขสันหลัง ไขสันหลัง อืม
บ้านนี้ขึ้นไปอันช่างโรงพยาบาลเอกอุดรน่ะ เหลือแต่นี่เนี่ยเหลือแต่อันเดียวนี่
อืม
เพราะว่าเขานัดได้ไฟสุดท้าย นั่งคุยกันผัวเมียเนาะ เขา เจ้าเสียคอยสแกนนี่บ่ สแกนโลดเป็นจังไดก็ตายก็ตายเท่านั้นล่ะเขาว่าจั่งซี้ตัวเนาะดีก็ทรมาน บัดยามสิเป็นยามสิเว้านั่น เงิน60,000 70,000อยู่กระเป๋านั่นมื้อนั้น ทองเงิน30กว่าบาทจักมึงใส่อีหยังกระดักกระดอในมื้อนั้นเนาะ
อืม
ถือได้มีดบังตอโดดจะมันโดดไปไสแล้วหาว่าสันว่านี่โดดไปซ้ำนั่นนึง
อืม
อีน้องแม่มก็โดดหาพลอยน้องแม่มกระโดดหาคนหาเบิดขึ้นบ่เห็นลุง
อืม
มันสิไปไว้ว่าอุบาทอุปโลแถวโดดลงอุ้มซื่อๆแหม แล้วกับ ความสูงของคนเนาะเอาไฟมากูสิตำมันลงป่านี่ล่ะ
คุณแม่สิเฮ็ดเนาะ
มัน
ตกต้นปลาเป็นเนาะ
ตกลง ไปอยู่แม่มพุ่นน่ะ เขาประกาศจังหูจัก
ผู้พาเพิ่นเฮ็ดนี่แหล้ว ผู้พาเพิ่นเป็น
ไปอยู่แม่มเผาไปอยู่แม่มเผาผี อันวัดศรีสว่างวงของศรีธาตุพุ่น
อืม
ผู้ใหญ่บ้านประกาศ อันบ้านจังอยู่ใกล้ๆบ้านผู้ใหญ่บ้านแม่พอ
เจ้าก็หาบ่สั่นติ
อืม
อันชื่อนี่แม่นผู้ใดเนาะเขาก็หูจักดอกว่าชื่อไผเขาก็เปิดอ่านใบธนาคารเขาก็เปิดมา
อืม
โอ้ยจะมาขายหน้ากูแต่เนาะบาทนี้
โดดลง
ความคืนเฮาคือว่า
เอาวาดภาพออกได้ว่าเฮาสิไปใจมาอยู่แล้วมันจักว่ามันไปแต่เรื่องไปใจเกิด
ความคืนน้องน่ะคือว่า มันพากันมันไปส่วนหมูนัดหมูมาเอาไปกินเหล้ากินยาเบิดละบาทนี่ว่าซั่นความคือของเฮาเด้นี่
ความคิดของเรา เออ
ธรรมศาสตร์บ่แม่นบาดนี้
บ่ได้กินข้าว
อัน เห็นผัวยางมาให้ก็ เด็กน้อยเฮ็ดม่อมแม่มนั่นแหมลุง
อืม
โอ้ยว่า
ผู้มาเทียมมาเทียบเพิ่นนั่นแหล้ว
สิไปโดนเพิ่นสิ
พาเป็นพา
บ่
ลองใจ
คันแม่นจังหนึงก็สิมีแผลมีหยังควรเนาะคนเฮาเนาะแลนบูปลาบูดงปานนี้แม่นป่าบ่แม่นป่าบ่หกดิ สิแม่ป่าแบบ เอาจนน้องว่าเอาเอิ้นเอาลูกเอาน้ำมันร้อนสารมากูสิเผาป่านี่ว่าซั่นมันสิฆ่าลงมาโลดดอก
ความสูนเนาะ
ความสูงของคน
เพิ่นรู้ตัวบ่เนี่ยบ่เด้เนาะ
อืม บ่รู้แต่หันก็ยังบ่รู้อยู่ได้ป่า
ไปต้องเพิ่นขี่รถไปหาเพิ่นชุดขาว คือขาว เพิ่นไปหาเด้
เพิ่นบอกอยู่
ชุดขาวเพิ่นจะไปทางผู้ลังการไปใส่ตัว
เพิ่นสิไปสกล
แต่ว่าตัวเพิ่นเองนั่น
ของที่ลงที่หยังนั่นเพิ่นก็เว้าฟังอยู่ดอก
เห็นเราสิเมาปานใดก็ช่าง คัน เราสิอยู่อาบน้ำเข้าสวดมนต์ทุกมื้อ
ก็อยู่ปูเนี่ยเพิ่นไปสวดทุกมื้อค่ะ สวดทุกมื้อ
เออเอาเลย
บัดนี้ เห็นรถไปก็ฮ้องขึ้นคือพี่บ้าน
ดี
โป่งโป่งปางปะเลงจักเว้าอีหยังแล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวเมืองหน้าเนาะ
เอาหยัง
เลี้ยวเมืองหน้าเอ๊ะจังนึง
เอาไปหาเขา
เอาสดเอา
นึกว่าอะไรเนาะ
เขา
มาอีกขับปุ่นแล้ว
เกี่ยวไหมคน นี่นะพ่อ ลูกหนงเลย
ลูกเร็ว
แล้ว เพิ่นย่างออกมาหอดหนาข้างๆนี่ล่ะ เลยไปพ้อผู้หญิงห่มขาวเลย
นี่เขียว อืมอืม
ผู้เพิ่นถือศีล
เออเป็นสมัยท่าน
ย่างคุยกันเนาะเฒ่าสองเฒ่าสิไปกินข้าว สิกลับขึ้นไปสแกนถ้าเขาไปกินข้าวซะก่อนเดี๋ยวจังกลับมาว่าซั่น
อืม
เลยมาพ้อ อันคารวะค่ะท่านปู่นาคโอ้พ่อแม่โพธิสัตว์ก็มาด้วยทางนี้ก็เลี้ยวหาแม่ <laughs> เลี้ยวหาเพิ่นก็เลยบอกไปแต่งขันรับเด้อสิได้ช่วงได้เศร้าซั่น แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้แล้วล่ะป้า แต่งขันรับปู่
เดี๋ยวจะเราว่าคนแต่ตอนเป็นนุ่งเสื้อขาวไป กันว่าเป็นมาทางนี้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เพิ่นมาหา
นี่ พอขอเพียงกระโดนหายไปตังวโดนเนาะ
ไม่เอาไหมไหม เอาไหมเนี่ยบ่มากับไป
แล้วก็ไป ปฏิบัติธรรมเพิ่นก็จะไปทางของเพิ่นก็จะมาอยู่ในจุดอีกโค้งมาหากันอีกพี่เนาะบาดแม่นเป็นค่ะ เนาะช่วงนั้นไปทำเป็นหลายปีก็เห็นสุดนุ่งสุดขาวๆขี่รถไปกับเจ้าเนาะเจ้าก็ไปถอดเสียไปนุ่งด้วนเสียหนึ่ง แล้วก็แก้เสียออกข่อยก็ยังเสียก็น้องอมทองสีดำดูดี ดีเสียเมี่ยงหอด ยังยั่งอยู่ข่อยสิลืมว่าสิลงไม่เจ้าเบิ่งอยู่
ทิมก็ทิมบ่โดนดอก
ไม่คือเก่าอยู่
ทิมช่วงประมาณ4-5 ปีนี่แหละ
อืมข้างนี้แหละว่างนี่แหละ
ประมาณ4-5 ปี
เฮา คือไปหาอยู่สีถาดคนนึงดีเนาะบัดเพิ่นปิดเนาะ
นำหา
เออนำหาเขานำหาอยู่ดีเนาะ
นำหาอยู่สองเที่ย
เห็นอยู่เฮียนอยู่แต่หันบ่กล้าเข้าไปนะ
จักแม่นผู้ใดอยู่บ่เนี่ยดอกแต่ว่าเฮียน
<laughs> ทายพ่อหนุ่ยกินข้าวตัวเดียวบ่ได้
กินข้าวแซ่บปัจจุบันขันว่ามาหาปูนาก็เป็นปั่นปั่นอยู่ ดุงเสียน้ำก็สิบ่ทัน ผู้ใหญ่หนุ่มเพิ่นมัก
ค่ะ มาเด้อพี่น้องมาซุ่มข้าวกันเด้อค่ะ
พอจะม่วนม่วนเด้ในอันคลิปจะม่วน เนาะพี่นางเนาะ
เว้าผิดเว้าถูก
เราม่วนเสียงม่วนม่วน
นี่เด้ ก็สวยยังเข้าไป
ว่า <laughs>
มีปู่มีย่าด้วยกันนะ
มีปู่มีย่าด้วย
ไม่รู้กินอะไรกันวันนั้น
ลูกร้านทำหน่อยไป
ค่ะเดี๋ยวแอดสิพาส่องทะเบียนรถพ่อหนุ่ยแม่อ้อยเด้อค่ะ เข้ามานี่แหกประตูหัวเฮือนแอดเลยเด้อค่ะ FC เด้อ <laughs> เริ่มตา เอาทางหน้าเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้รถพ่อหนุ่ยเนาะค่ะ มาแหกประตูเฮือนแอดหน่อยนึงค่ะ <laughs> ค่ะรอ ค่ะเอา ค่ะสำหรับ FC เนาะค่ะ มื้อนี้ วันหยังวันอังคาร ค่ะถ้ามีฮานอยก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพวกลุงหนุ่ยมาก็เลยเจิมหัว เฮือนแอดเด้อค่ะเด้อเจิมหัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เจิมทางหนึ่ง เจิมทาง18เด้อค่ะเด้อ ค่ะบ้านเลขที่236เด้อค่ะ บ้านเลขที่แอด236แต่ว่ารถคันเจิมหัวนี่สิเป็น18ค่ะ1850ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ ค่ะแต่ว่ารถสิเจิมทาง18เด้อค่ะพี่น้องเด้อรถพ่อหน่วยเจิมหัวเฮือนแอด ค่ะจังไดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ FC 5โชค5มานเนาะค่ะ185พี่น้องเด้อ1850ซึ่งงวดที่แล้วก็ ออก50เนาะค่ะเหลือ18เด้อค่ะพี่น้องป้องปายเหลือ18เด้อค่ะเด้อซึ่ง ค่ะเหลือ18อยู่เนาะค่ะพี่น้องป้องปายก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่มักฮานอยก็ลองเบิ่งนะคะ FC ค่ะบ่แน่เด้อค่ะ FC ค่ะ อิหยังก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เขามาเบิงมาชมให้กำลังใจทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะแอดก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะเด้อค่ะอย่าลืมเอา18ไปพิจารณาเนาะค่ะ FC พ่อหน่วยได้ครับ เจิมหัวบ้านแอดเนาะค่ะสำหรับเลขที่บ้าน236ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ